คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งไว้ใช้งานมาอัปเดตสต็อกกันให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าเราเอารถมาเติมใหม่กันอีกเพียบเลยพี่ๆค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Cross นะคะ มีทั้งโฉม GR นะคะโฉมเดิมแล้วก็โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ CRV นะคะ HRV นะคะ Veloz นะมีให้ครบเลยนะคะ Fortuner นะคะ MU-X Sienta เรามีให้ครบแบบนี้เลยสำหรับใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะลูกหมูพาชมนะคะ4แถวด้วยกันสำหรับตัวรถ 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งนั่นเอง ใครที่สนใจอยากได้รายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมสามารถทักแชทหาลูกหมูได้เลย เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ คลิปเต็มรายละเอียดเต็มจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับลูกหมูเพชรยนต์นะคะ ในช่องรถครอบครัวมือ2บายลูกหมูนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจในรถ 5 ที่นั่ง รถ 7 ที่นั่งนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเรามีให้แล้ววันนี้นะคะ คันที่ผ่อน 8,000 กว่าบาทเนี่ยแนะนำก่อนเลยเป็นตัว Toyota Sienta นะพี่ๆฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทนะคะผ่อนสบายๆเลยสำหรับใครที่สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมคันไหนอยากสอบถามอยากปรึกษาอาชีพที่ทำอยู่สามารถออกรถได้ไหมนะคะ สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ลูกหมูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านขวามือแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะ การันตีรถทุกคันของเรานะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกราบสีเปลี่ยนเครื่องตัดต่อกรอใหม่แน่นอนสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหารถมือสองไว้ใช้งานแล้วอยากได้รถเกรด A อยากได้รถคุณภาพดีจริงๆนะคะ ทางเรานะคะมีบริการตรวจรถให้มากกว่า 274 จุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะลูกหมูก็ประจำการอยู่ที่สาขา 3 นะคะ เป็นสาขาเปิดใหม่ของ เพชรยนต์ของเรานั่นเองนะคะ อยู่ที่สุวินทวงศ์ 46 นะคะ เส้นขาเข้ามีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหน อยากมาเจอกันนะคะ อยากมาทดลองขับ อยากมาชมรถตัวจริง อยากมาชมบริษัทนะคะ สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะ วันนี้นะคะลูกหมูก็พามาอัปเดตสต็อกอีกหนึ่งรอบ เพราะว่ารถเราเอาเข้ามาเติมให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ อย่างเช่น 2 คันนี้เลยนะคะสำหรับใครมองหา Cross เนาะตัว GR มีเข้ามาแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยงามมากๆ เป็นหลังคา Black Top ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นตัว Black Top เลย นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวหลังคา Black Top มีซันรูฟให้ในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถเงาคมนะคะ เป็นสีขาวหลังคาดำไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานมีให้แบบนี้เลย กระจกปรับพับไฟฟ้ามี LaneWatch ให้ด้วย นะคะ มี LaneWatch ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกรถล็อก นะคะ ไม่แน่ใจว่าล็อกหมดไหมอ่ะล็อกไม่หมดไม่เป็นไร นะคะ คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 869,000 นะคะ ได้ตัว Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะ เป็นตัว R Sport รถไป 22 ไมล์ 81,000 โลนะคะ เป็นสีขาวมุกเงาสวยวับจับตามากๆ พี่ๆ คันนี้ 800,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 เดี๋ยวนะ 2 4 6 8 4 12 14 16 ประมาณ 15,000 ประมาณ 15,000 นะคะ คันนี้นะคะเรามาดูกัน คันนี้นะคะเป็นตัว Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium รถไป 23 ไมล์ 16,000 นะคะ ขายอยู่ 939,000 ค่ะพี่ ไฟท้ายเดิมโรงงานสวยๆเลยนะ ไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้ก็เช่นเดียวกัน เราไปดูด้านหลังกันก่อนเลย นะคะ เป็นแบบประตูไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะพี่ๆ เป็นประตูไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยโหซีลเซิร์นยังไม่ได้แกะเลยพี่ๆดู หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการขันการไขการขยับแต่อย่างใด นะคะ หัวน็อตเนี่ยเดิมหมดสปอตเมดอาร์ตเรียงกันสวยงามแบบนี้ ได้เป็นรถ 5 ที่นั่งน่าใช้งานมากๆ เดี๋ยวลูกหมูขอซูมให้ดูนิดนึง เนี่ยเป็นไงนะคะ สวยงามเลยนะสำหรับคันนี้ นะคะ มีช่องวางของช่องเก็บสัมภาระได้เบาะหลังพับได้เหมือนเดิม นะคะ ภายในได้ในส่วนของเบาะหนังแอร์หลัง 2 ช่องมีให้แล้วเรียบร้อยนะ คันนี้เป็นตัว GR นะคะพี่ๆภายในคุมโทนด้วยสีดำให้แล้วนะคะพี่ๆดูได้เลย นะได้เบาะหนังมีให้ครบๆนะคะแต่งสไตล์ GR เลยนะพวงมาลัย multifunction กุญแจ keyless ปุ่ม push start นะคะหน้าจอ Android ใหญ่ๆแบบนี้กล้องหลังกล้องหน้าเซ็นเซอร์กะระยะเซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบ Air Auto เกียร์ออโต้คันนี้นะคะมีให้ครบแล้วเรียบร้อยด้านบนนะคะก็จะมีในส่วนของซันรูฟมาให้ด้วย 939,000 ฟรีดาวน์ได้เลยซีลเดิมยังอยู่เลยพี่ๆนะคะกระจกเดิมแท้ Toyota รอบคันนะสำหรับคันนี้หัวน็อตต่างๆการันตีให้เลยนะคะไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะสำหรับคันนี้นะคะประตูด้านหลังเป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะคะสำหรับใครที่สนใจในตัวครอสคันนี้นะคะ2คันนี้ยังว่างอยู่รีบติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะ เรียกได้ว่าสวยงามคุ้มค่าน่าใช้สุดๆนะครับผม อ่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ นะคะคันนี้เนี่ยเป็นโฉมเก่านะเป็น Cross Hybrid Premium เครื่องยนต์ 1.8 ปี 23 ไมล์ 53,000 นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 ราคาก็จะย่อมเยาวลงมาแล้วนะคะได้เป็นเบาะหนังสีแดงเป็นแบบเบาะไฟฟ้านะคะพวงมาลัย multifunction เนาะพี่ๆกุญแจ keyless ปุ่ม push start จอ Android กล้องมีให้ครบถ้วนเซ็นเซอร์กระยะ Air Auto เกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้ ด้านหลังนะคะก็สวยงามกว้างขวางมากๆเลยสำหรับตัวคอสของเรานะคะมีโฉมเดิมมีโฉมใหม่ มีให้ครบ นะแจ้งเลยว่ามีให้ครบนะคะเดี๋ยวเราข้ามมาดูคันนี้กันต่อเลย นะคะสำหรับคันนี้ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดแล้ว 999,000 ค่ะพี่ๆนะสำหรับตัว Toyota Corolla Cross นะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Hybrid Premium นะคะภายในเป็นแบบ Two Tone นะคะภายในเป็นแบบ Two Tone เบาะหนังไฟฟ้าคู่หน้ามีให้ครบถ้วนสีสวยงามมากๆคันนี้นะคะขอดูนิดนึง นะคะคันนี้นะคะเป็น Corolla Cross 1.8 HEV Premium นะคะรถปี 24 ไมล์ 17,000 ราคาอยู่ที่ 999,000 ค่ะพี่พวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะหน้าจอ Android นะคะแล้วก็ Air Auto เกียร์ออโต้เบรกโฮไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะคะ ด้านหลังนะคะ ได้แอร์หลัง2จุดโหเบาะภายในโคตรสวยพี่ นะ โคตรสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้เดิมโรงงานทั้งหมดค่ะพี่ๆไฟท้ายเดิมนะคะไม่มีเหลืองไม่มีแตกเลยนะคะเซ็นเซอร์กะระยะมีให้นะคะเซ็นเซอร์สัญญาณเตือนเนี่ยมีให้2 4จุดด้วยกันกล้องหลังมีให้ครบแล้วเรียบร้อย นะคะเป็นตัว HEV นี่เลย หัวน็อตเดิมต่างๆ ไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับเลยค่ะพี่ การันตีให้นะคะ รถทุกคันที่เพชรยนต์มีตรวจสอบ 274 จุดก่อนปล่อยรถให้ลูกค้าแน่นอน ใครที่สนใจรีบติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ 0930698581 นั่นเอง ออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ ของแต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันไปเนาะสำหรับใครที่สนใจในตัว Cross นะคะ 5 ที่นั่งของเรานะคะ วันนี้ลูกหมูก็มาอัปเดตให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับ 5 คันนี้นะคะ ใครชอบรุ่นไหนอะไรยังไงเป็นพิเศษ รีบติดต่อหาลูกหมูได้เลย บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ คือจะบอกว่า 2 คันนี้สวยมากพี่นะคะ จะบอกว่า 2 คันนี้สวยงามมากๆนะคะ เป็น Cross ตัว GR นะคะ ยังว่างอยู่ทั้ง 2 คันเลยนะ ยังว่างอยู่ทั้ง 2 คันเลยนะคะ พี่ๆขาราคาก็ดี ใครที่สนใจรีบติดต่อหาลูกหมูด่วนๆนะคะ ซีลเดิมเนี่ยต่างๆเนี่ยไม่มีขยับเลย เห็นปะยังไม่ได้แกะเลย แผ่นเพจเดิมหมดนะคะ หัวน็อตต่างๆ รอยขันรอยไขรอยขยับไม่มีเลย สีเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะพี่ๆซื้อรถกับลูกหมูไปพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าได้รถคุณภาพดีแน่นอน การันตีโครงสร้างให้นะคะ ได้ทั้งความสบายใจในการขับขี่นะคะ แถมได้รถคุณภาพดีไปใช้อีกด้วย ใครที่สนใจรีบติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นั่นเองนะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลย ลูกหมูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โปรโมชั่นของเรานะคะ ลูกหมูมีแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์แถมให้ฟรีเลย 1 ปี 20,000 โลนะคะ ยังไม่พอ นะคะลูกหมูมีประกันฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะคะ ตัวรถนะคะ เก็บงานเก็บสีสปาเบาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มยาง น้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ต่างๆ ลูกหมูเช็คเปลี่ยนให้เรียบร้อย พี่ๆออกรถไปเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ บอกเลยว่า ยังไงก็ครบนะคะ สวยครบจบที่นี่เอารถไปใช้งานได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจ นะคะ กิจการส่วนตัวค้าขายต่างๆนะคะ ที่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนเกษตรกรนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยจริงๆนะคะ และยิ่งใครที่มีเครดิตนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 4 ปีที่ 2.69 เท่านั้น 7 ปีเริ่มต้นที่ 4.49 เท่านั้นเลยนะคะ ส่วนใครไม่มีเครดิตไม่เป็นไรพี่ๆค่ะ ขอแค่มีหน้าที่การงานมั่นคง มีอาชีพที่ชัดเจน ไฟแนนซ์ตรวจสอบได้ เอกสารยืนยันรายได้ชัดเจน ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโร ติดต่อหาลูกหมูได้เช่นเดียวกันนะคะ 0930698581 นั่นเอง ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตคอร์สให้ดูกันเนาะฟังก์ชันออปชันใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย สวัสดีค่ะ